อ่าสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูฟังก์ชันนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเซ็นเซอร์ใต้ท้องกันนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ใต้ท้องเนี่ยนะครับ ผมจะต่อตรงนะครับ ไปยังขา จี พี ไอ โอ ของ อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ เลยนะครับ ก็คือต่อไปที่ขา ยี่สิบหก แล้วก็ขา ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งขา ยี่สิบหก ขา ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาสามารถที่จะอ่านค่าแบบอนาล็อกได้โดยตรงนะครับ เพราะว่าชิป อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ยมีขาที่ใช้งานอนาล็อกเนี่ยนะครับอนาล็อกแบบอ่านค่าแบบอนาล็อกนะครับ อยู่ สี่ ขาก็คือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า นั้นเซ็นเซอร์ใต้ท้องเนี่ยผมจะต่อที่ขา ยี่สิบหก กับขา ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งคำสั่งก็จะใช้ในรูปแบบของ analog read เลยนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่ผมสร้างเพิ่มขึ้นมาก็คือ เป็นฟังก์ชันที่เรียกใช้งานค่ากลางนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ calibrate นะครับ เก็บค่า max ค่า min ของเซ็นเซอร์ใต้ท้องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าค่าที่ได้จากฟังก์ชันเหล่านี้นะครับ มันมีค่าเป็นอย่างไรนะครับ เราก็เปิด Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆ ก็อยู่ในแท็บ README นี่แหละนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะใช้วิธีการอ่านค่าแบบวนซ้ำในรูปแบบของฟังก์ชัน while นะครับ นี่คือโครงสร้างของ while นะครับ แล้วผมก็จะทำให้มีการแสดงผลลัพธ์เป็นจริงตลอดหลัง while นะครับ ผมก็จะใช้เป็น หนึ่ง ทีนี้ผมจะทำการแสดงนะครับ ค่าที่หน้าต่าง serial monitor นะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง serial นะครับ dot print นะครับ แล้วก็ตามด้วย semicolon ค่าที่แสดงในหน้าต่าง serial monitor เนี่ยนะครับ ผมก็จะให้ค่าแสดงเนี่ยก็คือเป็นค่า analog read ยี่สิบหก นะครับ ก็เอามาไว้ในวงเล็บตรงนี้โอเคไหมครับ จากนั้นผมก็จะทำการนะครับ อัปโหลดนะครับ เข้าไปยังหุ่นยนต์นะครับ ก่อนอัปโหลดเราก็ทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับว่าบอร์ดเราเลือกถูกไหมนะครับ แล้วก็พอร์ตนะครับเป็นยังไงโอเคไหมพอเราเลือกสองแบบนี้แล้วเราก็สามารถที่จะทำการอัปโหลดได้เลยนะครับทีนี้เราก็มาดูกันนะครับปึ๊บแล้วก็กดสตาร์ทไปทีนึงค่าที่อ่านได้เป็นไงครับ ดูรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องเนาะเพราะว่าเขาต่อกันเป็นหางว่าวเลย ถ้าเราต้องการให้เรียงเป็นบรรทัดนะครับ เราก็ใส่เป็น แอล เอ็น นะครับ ต่อคำว่า print นะครับ จากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดนะครับทีนี้เราก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับปุ๊บค่าที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเลื่อนไปสีดำ นะครับค่าค่าก็จะประมาณสองร้อยสีขาวก็เก้าร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะดูค่ากลางนะครับผมก็จะทำการ copy ตัวนี้ลงมาเลยแล้วก็ ลบ แอล เอ็น ออกเดี๋ยวผมจะทำการเรียงเป็นบรรทัดถัดไปนะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น เอ่อเว้นวรรคนะครับให้ เว้นวรรคเราก็ใช้วิธีการ แสดงผล ในรูปแบบของข้อความธรรมดานะครับ โอเค แล้วค่าที่เราจะมาแสดงนะครับก็คือค่ากลางนะ ตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดได้เลยนะครับ เอาละแต่ทีนี้นะครับสำหรับการเรียกใช้งานเนี่ยนะครับหรือว่าดูค่ากลางเนี่ยค่ากลางของเราตรงนี้จะเกิดจากการที่เรา calibrate นะครับก็คือเก็บค่า max ค่า min เรียบร้อยแล้วแล้วจากนั้นเขาก็จะเอาค่า max ค่า min เนี่ยไปคำนวณหาค่ากลางดังนั้นเราก็จะทำการ calibrate เซนเซอร์ใต้ท้อง การ calibrate เซนเซอร์ใต้ท้องเนี่ยก็จะเหมือนกับ ก็จะทำเหมือนกับ calibrate เซนเซอร์หน้านะครับเพราะว่าเซนเซอร์ใต้ท้องเนี่ยนะครับกับเซนเซอร์หน้าเนี่ยเราจะอาศัยปุ่มเดียวกันก็คือปุ่มปุ่มที่อยู่ข้างหน้านี้เดี๋ยวผมจะ ทำการ calibrate เซนเซอร์ข้างหน้าก่อนนะ อันนี้สายมันไม่ถึงนะครับเพื่อนๆแล้วก็เซ็นเซอร์ใต้ท้องนะครับเราก็เลื่อนมานะครับให้ล้ออยู่หลังเส้นนิดนึง แล้วก็ให้เซ็นเซอร์ใต้ท้องเนี่ยผ่านขาวดำนะครับ จากนั้นเราก็จะสามารถที่จะดูเซ็นเซอร์นะครับที่เป็นค่ากลางได้นะครับเห็นไหมครับค่ากลางนะตอนนี้ก็คือห้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ามากที่สุดก็คือเนี่ยค่ามากที่สุดก็ประมาณนี้ ค่าน้อยที่สุด เฮ้ย น้อยที่สุดก็คือค่ากลางนะครับก็ประมาณประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้พอเอาไปคำนวณหาค่ากลางก็จะได้ห้าประมาณห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อันตัวนี้ก็คือเป็นการ เรียกใช้งานฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับเซ็นเซอร์ใต้ท้องนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับพื้นขาวดำนะครับที่อยู่ ใต้ท้องนะครับหรือว่าอยู่ข้างล่างของตัวหุ่นยนต์ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังแล้วก็เซ็นเซอร์ใต้ท้องส่วนเวลาเราจะเอาไปประยุกต์ใช้งานนั้นน่ะเราจะเอาไปใช้งานอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับไอเดียนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างไอเดียการใช้งานของเซ็นเซอร์ตัวนี้ร่วมกับการทำงานของมอเตอร์เพื่อที่จะควบคุมนะครับให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยเคลื่อนที่หรือว่าหมุนตัวหรือว่าถอยหลังไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับโดยใช้ ค่าที่อ่านได้จากเซนเซอร์ โดยใช้ค่ากลาง โดยใช้ค่า max โดยใช้ค่า min นะครับ เดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างในคลิปถัดไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ